เนี่ยทุกคนถ้าใครอยากลดน้ำหนักนะคะ แนะนำเลยว่าเราจะต้องทานโปรตีนให้ถึงนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าโปรตีนไม่ถึงอ่ะ เราจะไม่มีกล้ามเนื้อที่จะไปเผาผลาญไขมันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีกล้ามเนื้อแล้วเอาไปเผาผลาญไขมันนะ เราจะลีนหุ่นได้ไวมากๆ แล้วก็ไขมันเก่านะคะ มันจะออกไปได้แบบดีมากๆ แล้วก็ไวมากด้วยค่ะ นี่เลยแนะนำลินไลฟ์นะคะ อันนี้โปรตีนนะทุกคน โปรตีนที่ทานง่ายที่สุดในโลกแล้วนะคะ อร่อยมากๆหนึ่งซองนะคะ เทียบเท่ากับเราทานไข่ประมาณสามฟองเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งซองนะคะ ให้โปรตีนถึง สิบสาม กรัมเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ no ศูนย์น้ำตาลเลยค่ะ ศูนย์ fat ศูนย์น้ำตาลนะคะ คือดีมากๆค่ะ อร่อยสุดๆ จะบอกว่า เป็นโปรตีนที่ ทานง่ายมากจริงๆนะคะ ใครอยากลดน้ำหนักนะ แล้วก็ไม่รู้ว่า วิธีไหนที่จะช่วยได้ไวที่สุดนะคะจำไว้เลยว่าเราจะต้องทานโปรตีนให้ถึงนะคะ